อีกแล้วเหรอ คือ ดาวนี้มันไม่มีงานอื่นแล้วเหรอ
ก็น่ารักดีออก ใช่ไหม
หัวเราะอะไร
น่ารัก น่ารักจะตายนี่ดูดิ
น่ารักก็น่ารัก
เอาก็พี่อยากได้เงินอ่ะ พี่ก็แบ่งทำงานกับหนูคนละครึ่งวันเดี๋ยวหนูแบ่งเงินให้ไง
อืม
อ่ะงั้นพี่เอานี่ไปเดี๋ยวหนูไปส่งกาแฟก่อน
อืม
แล้วตามหนูมานะ
โอ้
ไปดีล่ะ อ่ะ กาแฟ
อืม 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 โห อร่อยสุดไปเลยอ่ะ โอ้ดาวดวงนี้นี่มันสุดยอดจริงเลยอ่ะ พร้อมแล้วพร้อมทำงานแล้ว เพื่อดาวดวงนี้ เฮ้ย
เฮ้ย คุ้นๆเว้ย เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันของ
ฮะ
ที่คุณเป็นแฟนรายการเดอะสตาร์ปะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยผมชอบมากปี6 กันริโตโน่
ฮะ
โดยเฉพาะพี่กันนี่แป้งร้องเพลงโคตรเพราะ
นี่หรอ
อีกนานไหมเธอจะทำ
ฮะ
คำหน้างงนี่เคยฟังวะเนี่ยเคยดูปะเนี่ย
ฮะ อะไรอ่ะ
ริทนี่ไม่เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นหมอปะตอนนี้เขาไม่ร้องเพลงแล้วอ่ะ ไปขายไป
ไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ รอแป๊บนึง เอานี่ไปด้วย
อ๋อ
ผมทำไว้ให้อ่ะเผื่อคุณหิวอ่ะ
ครับ อืม
เฮ้ย
ฮะ
ลืมนี่
เอ้า
ดีมาก
เอ้ย วน โอ้ย
ยองผิดด้านโทษ อันนี้
มา
โอเค เยี่ยมมากคุณค่อยๆไปนะ
ครับ
แล้วร้องด้วยเพื่อดาวดวงนั้น
ฮะ
เพื่อดาวดวงนั้นร้องตามผม
เพื่อดาวดวงนั้น
ที่ฝันที่อยากเป็น
ที่ฝันที่อยากเป็น
เพื่อดาวดวงนั้น
เพื่อดาวดวงนั้น
และฝันคงไม่ไกล
และฝันคงไม่ไกล
ดีมากร้องไป
ร้องได้ไม่ร้องเองอ่ะ
โชคดีนะคุณ
บ๊ายบาย